السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومغفرته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نفعنا بعلومنا في الدارين.
อ่ะดูนะครับพี่น้องหน้าที่ยี่สิบเก้านะ หน้าที่ยี่สิบเก้า นับแต่ล่างนะนับบรรทัดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม บรรทัดที่สิบสามอยู่ตรงตรงกลางนะครับ ตอนนี้เฟซ นักสู้ตอนนี้ก็ยังเป็นใช้เฟซกันอยู่เดี๋ยวสักพักก็จะจะเปลี่ยนเป็นเพจนะครับ อตอนนี้ก็พยายาม เพียงว่ารอเชิญลูกศิษย์ให้เยอะกว่านี้สักนิดหนึ่ง เช่นเดียวกัน TikTok นั้นนะก็รอให้ พร้อมกว่านี้นิดหนึ่งนะครับ สิ่งที่เราพอจะให้ประโยชน์กับสังคมได้เราก็ยินดีที่จะทำนะครับ อืม ก็หลายๆแห่งหลายๆพื้นที่ที่ลูกศิษย์ผมว่าเออไม่เห็นโผล่มาเลยไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยซูนซูนเลยพอตั้งแต่โควิดไม่โผล่มาเลย อ่าก็ อ่ะ ฝากไปทางนี้ก็เลยกันว่าคิดถึงลูกศิษย์ทุกคนนั่นแหละ อ่าก็อยากจะกินกาแฟกินน้ำชาโต๊ะเดียวกับคนที่คุณเคยคุณเคยนั่นแหละ แต่จังหวะและโอกาสนะครับ คือพอเรามีลูกศิษย์ ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นกว่าจะไปทั่วมันก็ไม่ง่ายเหมือนกัน อืม <coughs> ผมเมื่อเป็นลูกศิษย์ผมเนี่ยผมจะเป็นห่วงทุกคน ไม่ว่ารวยหรือจนนะครับ อ่าถ้าผมรู้ลูกศิษย์ผมไม่สบาย แค่ผมรู้ไม่ต้องโทรมาบอกก็ได้แค่รู้ ผมจะละหมาดฮะญัตให้ผมจะดุอาให้ อัลลอฮ์จะตอบรับหรือไม่ไอ้นั่นอีกเรื่องนึง แต่เราดุอาให้ อ่าดุอาในสุญูดให้นะไม่ใช่ดุอานอกละหมาดอย่างเดียวนะ ด้วยความเป็นห่วง อ่า และวิงวอนดุอาทุกครั้งให้ลูกศิษย์ทุกคนยืนหยัดบนแนวทางเดิมเหมือนกับเรายืนหยัดนี่แหละ ถึงแม้มีความรู้น้อยก็ยืนหยัดตามภาษาน้อย เข้าใจนะครับ มันก็ไม่แปลกความรู้น้อยตอนนี้แล้วก็ศึกษาเพิ่มมันก็มันก็มีมีเรื่อยแหละ อ่าแต่ถ้ามีน้อยแล้วเราไม่แยแสมันก็ลดลงมันลืมอ่ะลดลงลงเราต้อง อ่ะกระตือรือร้นตลอดมันจะได้เพิ่มเรื่อยเพิ่มเรื่อย อ่าเพราะไม่มีใครที่เกิดมาแล้วก็อาเลมแล้วแหละไม่มีหรอกครับ อ่า อ่าอ่ะดูต่อนะอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กาลมุศอนนิฟเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา Dan sebab inilah artinya sebab besar martabatnya martabat ulama pada Allah Ta'ala. Ah, ด้วยสาเหตุนี้แหละ สาเหตุอะไรล่ะ ก็คือด้วยสาเหตุที่จะเป็นอุลามะนี่หนึ่งจะต้องมีความรู้ มีความชัดเจนมีความเข้าใจที่ถูกต้องและอามัลกับอิลมุ เข้าใจนะครับ อ่าด้วยสาเหตุนี้แหละ เลยตำแหน่งอุลามะถึงใหญ่โตมโหฬารยิ่งใหญ่สูงส่งในทัศนะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ใช่ธรรมดานะ อ่าจนกระทั่งรอซูลุลลอฮ์พูดในหะดีษหนึ่งถ้าพี่น้องเคยเรียนในมัตละอินหะดีษบทนี้ก็มีในมัตละอิน อ่า ที่รอซูลุลลอฮ์ว่า วะอินนะมินันนาซิอุนาซันยัดคุลูนันนารมะจานัน ฟะกาลูมันฮุมยารอซูลุลลอฮ์ ฟะกาละมันกานะ มันกานะฟีกัลบิฮิมิสกอลซัรเราะติมินบุฆดิลอุลามะ อ่าดูอ่ะ รอซูลุลลอฮ์ว่ามีคนกลุ่มหนึ่ง อามัลอิบาดัตเขาดี แต่วันอาคิเราะห์ยังไงขึ้นตาชั่งความดีของเขาแพ้วันยังค่ำ ต้องลงนรกก่อนเด็ดขาดรอซูลุลลอฮ์ว่ามาจานัน ทำให้ซอฮาบะห์แปลกใจ ซอฮาบะห์ก็ถามมันฮุมยารอซูลุลลอฮ์และใครล่ะแบบนั้นศาสดาของอัลลอฮ์เอ้ยใครล่ะ รอซูลุลลอฮ์ก็เลยกล่าวว่ามันกานะฟีกัลบิฮิมิสกอลซัรเราะติมินบุฆดิลอุลามะ ก็คือคนที่มีในหัวใจของเขาเท่าตามมดเกลียดชังอุลามะ บาปเขาบุญที่เขาทำดีก็ใส่ไปในตาชั่งข้างขวา ใส่บาปบุญละหมาดบุญอัลกุรอานบุญซิกรบุญซะดะกอฮ์บุญซะกาตบุญถือศีลอดสารพัดบุญ แต่พอเอาบาปเกลียดชังอุลามะใส่ในตาชั่งข้างขวามันหนักเหลือเกิน ทำให้บุญเหล่านั้นแพ้ บาปนี้หนักกว่า นี่แหละที่เราที่นบีกล่าวว่ายะดคุลูนันนารมาจานันเข้านรกก่อนเด็ดขาด นั่นไม่ใช่ธรรมดานะครับ อ่า ท่านนึกว่าง่ายคนคนหนึ่งที่จะยืนหยัดบนความถูกต้อง มันไม่ง่ายนะครับ เลยคนที่ยืนหยัดมี ตำแหน่งสูงส่งในทัศนะของอัลลอฮ์เป็นคนที่มีค่ามีราคา ถึงแม้ว่าคนเสียประโยชน์จะหมั่นไส้ดุด่าว่านู่นนี่นะเรื่องของเขาไอ้นั้น อ่า นี่คือผลงานของอุลามะยุคก่อนถ้ายุคก่อนไม่มีอุลามะแบบนี้เนี่ยไม่มีอุลามะที่ยืนหยัดบนวิชาการ ความถูกต้องความแม่นยำ หายระหว่างทางแล้วไม่มาถึงพวกเราไหม ฮะไม่รู้เราจะได้อะไรกี่สิ่งกี่อย่างก็ไม่รู้ อ่าเพราะมันหายไปไปมากแล้วระหว่างทางแต่นี่มันยังคงยังคงมีครบสมบูรณ์ทุกอย่าง เพียงแต่ว่าเราเรียนน้อยเราก็ได้น้อยเท่านั้นหรอก อ่าไม่ใช่ว่ามันหายไปหมดนะไม่ใช่ อ่ามันยังมีเหมือนเดิมแต่เราเรียนน้อยเราก็ได้น้อยเท่านั้นเอง อ่า <coughs> อ่ะมาดู นั่นอิบารัตเมื่อกี้ว่า sebab inilah artinya sebab besar martabatnya martabat ulama pada Allah Ta'ala. Kebanyakan daripada manusia ส่วนใหญ่จากบรรดามนุษย์ yang jahil ที่ไม่มีความรู้ Mendakwa dirinya alim อ้างตัวเองว่าเป็นคนอาเลม นี่เจ้าของกิตาบพูดนะครับ อ่า เจ้าของกิตาบพูดเนี่ยนะตั้งแต่สมัยแกแล้วนะ แกนั่นนะก่อนเซดาวุดซะอีก ยิ่งสมัยเราก็เราก็ยิ่งชัด บนคำพูดของอุลามะท่านนี้ ว่ามนุษย์ไม่น้อย อ้างตัวอาเลมทั้งที่ยังไม่มีความรู้ อย่างที่ผมเคยว่านะข้ออ้างนี่มันเยอะในสมัยปัจจุบัน สมัยก่อนก็ไม่ใช่ไม่มีนะมีแต่สมัยนี้มันเยอะกว่า คนอ้างนี่เยอะกว่าสมัยนี้สมัยก่อนมุซัยลิมะตุลกาซับอ้างเป็นศาสดา มันอ้างหรอกทั้งที่มันไม่ใช่ อ่า สมัยนี้พระบิดาเป็นหัวหน้าทุกศาสนาดูมันอ้างอ่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นไหมล่ะมันเปล่าเลย ฉะนั้นเราต้องการความจริงต้องการศาสนาที่ถูกต้อง เราอย่าไปอย่าไปให้ราคากับข้ออ้างเราไปให้ราคากับสิ่งที่เป็นจริง เราดูข้อเท็จจริงนะครับอย่าไปดูข้ออ้างอ้างได้สารพัดเรื่องอ้างอ้างได้ทั้งนั้นแหละ อ่า อืม คนขี้อ้างนี่นะมักจะคู่กับคนขี้โม้นะครับ อ่าพอโม้แล้วมันอ้างได้สารพัด อ่า <coughs> พอเห็นเขาชมคนนู้นโอ้ไอ้เบานั้นมันเก่งนะมาทำงานอะไรนั่น โอ้มายั่งก็ไม่ขาดความรู้ก็มีหาตังก็เก่ง ดูนะเออ เออมันเอาตังให้มะมันไปมักกะฮ์นะเออเก่งหลาวเบานั้นเออมันเอาตังให้ปะมันไปมักกะฮ์มันเก่งหลาวเบานั้น ไอ้คนที่ขี้โม้มันก็ฟังแล้วมันเคืองหูมันมันก็อ้างโอ้ยสู้ผมมาได้ไหม ผมทำงานได้สารพัดครอบจักรวาลอ่ามันว่า มันอ้างหรอก มันอ้างทำงานได้สารพัดครอบจักรวาล แต่รถจักรยานมันผ่อนไม่รอด และทีนี้เราเชื่อมันข้ออ้างมาเราฟังได้ นี่แหละคือข้ออ้างเขาเรียก <laughs> ทำได้หมด อ่า ทำครอบจักรวาลแต่รถจักรยานคันหนึ่งมันก็ผ่อนไม่รอด ไม่เชื่อได้ นี่แหละครับพี่น้องคือข้ออ้างนี้เยอะแยะตะแปะสมุดยิ่งยุคอาคิรซามาน อ่า อ่ะดูต่อ Seperti kata Syekh Abdul Wahab Syanshauri di dalam Syarah Rahbiyah. Demikian bunyinya bunyi kata Syekh Abdul Wahab. เช่นเช่นการกล่าวคำกล่าวของเชคอับดุลวะฮับ อ่า พี่น้องสังเกตนะครับพี่น้องสังเกตดูให้ดีนะ เนี่ยไม่ว่าจะกิตับเล่มไหนเล่มเล็กหรือเล่มใหญ่ จะเอาคำพูดแซกคนนู้นอุลามะคนนั้นอุลามะคนนี้ อายัดอัลกุรอานก็อายัดไปหะดีษก็หะดีษไปแต่ก็ไม่น้อยที่อ้างอุลามะนั้นอุลามะนี้แซกนู้นแซกนี้ทำมาทำไมครับ เพราะคนระดับนี้ ถ้าเท็จเขาจะไม่พูด ถ้าไม่จริงเขาจะไม่ปาที ถ้าไม่ใช่วาจาเขาจะไม่ออก แต่ถ้าเอาคำพูดของพวกเราใส่ในกิตาบ ไม่รู้ออกอะไร วันวันไม่รู้ ไม่รู้คุยอะไรต่ออะไรจริงเท็จเท็จจริงปนกับสเปะสปะหมด และที่สำคัญคำพูดของอาเลมอุลามะแต่ละคนนั้น ไม่มีขัดกับอายัดอัลกุรอานไม่มีขัดกับหะดีษ เพราะสิ่งที่เขากลั่นออกมานั้นน่ะแท้จริงก็คือสวัตถะ ที่ดึงมาจากอัลกุรอาน คือสวัตถะคือเนื้อหาดึงมาจากหะดีษนั่นเอง เลยคำพูดของเขาแต่ละคำนี้มันคม อ่าคำพูดคมมันมันบ่งบอกถึงปัญญาคนนั้นคม คนถ้าปัญญานิ่มคำพูดจะคมมันเป็นไปไม่ได้ คนที่พูดคมเพราะปัญญาเขาดีนี่คือความจริงนะครับ อ่าเราสังเกตคำพูดนักปราชญ์แต่ละคำพูดของเขาเนี่ย ไม่ธรรมดา เทียบได้ไหมล่ะกับคำพูดคนชาวบ้านทั่วไปมันคนละเรื่อง อ่าถ้าชาวพูดถ้าคำพูดชาวบ้านธรรมดานี่ก็ อ่าพูดซะเยอะเนื้อนิดเดียว อ่า น้ำท่วมนาเขาเรียกน้ำท่วมนาผักบุ้งโรงเหรง คำโบราณจะว่าอย่างนั้นน้ำท่วมนาผักบุ้งโรงเหรง พูดซะเยอะเนื้อนิดเดียว นะ ซึ่งเชคอับดุลวะฮับกล่าวว่าวะกาฟาบิลอิลมิชารฟัน อันนะกุลละอะฮัดินยัดดะอีฮิ วะบิลญะฮลิกุบฮันอันนะกุลละอะฮัดิน ยุนกิรุฮู Artinya, arti คำพูดของแกที่ว่าวะกาฟาบิลอิลมีชารฟันเมื่อกี้เนี่ย Dan memado ilmu itu kemuliaan และเพียงพอ กับความรู้นั้น เพียงพออะไรล่ะ kemuliaan ความมีเกียรติ มีความรู้อย่างเดียวนี้ถือว่าเพียงพอแล้วที่จะให้เกียรติกับคนนั้น อ่าแต่ความรู้ตรงนี้ความรู้ที่อัมมาลกับความรู้นะเพราะมันไม่ง่าย Bahawa tiap-tiap seorang mendakwa dirinya berilmu. โดยทุกๆคนจะอ้างตัวเอง Dirinya diri seorang berilmu ก็มักจะอ้างว่ามีความรู้ ถามว่าทำไมล่ะ เพราะเมื่อ คนมีความรู้มีค่ามีราคาเลยคนคนหนึ่งเขาก็อ้างว่าเขาก็มีความรู้เหมือนกัน อ่า เลยอะไรก็ตามที่ดี มักจะมีคนแอบอ้าง คนอาเลมมีค่ามีราคาไปตรงไหนใครๆก็อยากพบใครๆก็อยากเจอใครๆก็อยากจับมือสลาม เลยไม่น้อยที่คนไม่รู้อ้างตัวเป็นคนรู้ นี่คือความจริงนะ อย่าว่าแต่เรื่องวิชาการเรื่องทำมาหากินก็เหมือน เงาะโรงเรียนนาสารดัง ใครๆก็ยอมรับรสชาติดีหวานกรอบอร่อย อ่า เลยไปซื้อที่อื่นเวลาไปเลลองขาย ก็ประกาศนาสารนั่นแหละ ถามว่าจริงไหมเนี่ย มันก็คือความจริงนะครับ อ่า อ้างอะไรดีก็อ้าง เหมือนสุนนะห์นบีเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามีราคา อัลกุรอานเป็นสิ่งที่มีเกียรติ ธรรมนูญชีวิต เลยไม่น้อยที่อ้างสุนนะห์นบีไม่น้อยที่อ้างอัลกุรอาน ทางที่พาไปคนละทางนะ นี่คือความจริงนะครับ อ่า เสื้อล่ะ นาฬิกาล่ะนี่ราโดจริงนะราโดจริงนะแต่ที่ไหนได้ความเป็นจริงมาซื้อตลาดนัดเนี่ย อ่าเรือนแปดร้อย อ่า แต่อ้างไว้ก่อน นี่คือข้ออ้าง นั่นแหละเลยกิตับในกิตับก็บอกชัดเจนว่า อ่าคนอาลิมนี้เมื่อมาดออิลมูกับการมีเกียรติ หมายถึงความอาลิมกับความมีเกียรติคือของคู่กัน ถึงมนุษย์ไม่ให้เกียรติแต่ผู้นั้นคือผู้ที่มีเกียรตินั่นจำให้ดีนะครับพี่น้อง อ่ามนุษย์ไม่ได้ให้เกียรติเขาไหมแต่เขาคือผู้มีเกียรติ เหมือนอัลลอฮ์คือพระเจ้านั่นแหละมนุษย์บางคนไม่เชื่อด้วยซ้ำอย่าว่าแต่จะกราบไหว้ อัลลอฮ์ก็คือพระเจ้าอยู่ตรงนั้นแหละคุณจะกราบไหว้ไม่กราบไหว้ เช่นเดียวกันคนรู้ ที่ยืนหยัดบนความถูกต้องคือคนมีเกียรติ คุณจะให้เกียรติไม่ให้เกียรตินะอีกเรื่องหนึ่งแต่เขาคือคนมีเกียรติ เข้าใจนะครับ อ่าจากด้วยสาเหตุนี้ เลยทุกๆคนก็มักจะอ้างไม่น้อย ที่อ้างว่าฉันก็อาลิมนะอ่าอย่างเงี้ย Dan memadalah jahil itu kecelakaan. Ah, kecelaan, macam kecelakaan, kecelaan. และเพียงพอเช่นกันและกับความไม่รู้นั้น อิบารัตมาจาฮิลก็คือแปลว่าไม่รู้นั่นแหละ อ่า ไม่รู้กับจาฮิลอันเดียวกันจาฮิลนี่คือภาษาอาหรับญะฮลุน อ่าคนยาวีก็จะอ่านทับศัพท์ว่าจาฮิล แปลภาษาไทยก็คือไม่รู้ อ่าฝรั่งว่า don't know นั่นแหละไม่รู้ แต่เวลาเราใช้พูดกับเพื่อน เออตนอย่าพูดตนไม่รู้เพื่อนฟังไม่เคืองหูนะ แต่ถ้าเราพูดว่าตนอย่าพูดตนอย่าเห็นเพื่อนเคืองหู ทางที่ความหมายเดียวกัน <laughs> เข้าใจนะครับ อ่า เพียงพอกับการไม่รู้ เกิดชะลออัน ความน่ารังเกียจ การไม่รู้ อย่าว่าแต่ที่คนอื่นไม่รู้ที่เราสิ่งใดที่เราไม่รู้เราก็เจ็บใจตัวเองนะ อ่า ซื้อผ้าตรงนั้นเมื่อกี้ร้อยห้าสิบ เดินไปไม่กี่ก้าวข้างหน้าไปเจอรุ่นเดียวกันลายเดียวกันสีเดียวกันเขาขายแปดสิบ ทีนี้ก็ถามเจ้าของบังทำไมบังขายถูกจังอะ ผมไปซื้อตรงนู้นเมื่อกี้แล้วร้อยห้าสิบ ไอ้บังนี้บอกว่าก็เจ้านู้นมาเอาที่ผมนี่แหละมาขาย ไอ้เราเจ็บใจตัวเองทำไมทำเพราะเราไม่รู้ ถ้าเรารู้ว่าเดี๋ยวข้างหน้ามีถูกกว่าเรื่องอะไรไปเราจะไปซื้อผืนร้อยห้าสิบ ซื้อผืนแปดสิบไม่ดีกว่า แต่นี่เพราะไม่รู้ เข้าใจนะครับ เลยความไม่รู้เนี่ยไม่รู้อย่างเดียวนี้เพียงพอแล้ว เกิดชะลออันเป็นความน่ารังเกียจ อ่าความน่ารังเกียจ Bahawa tiap-tiap seorang enggan ia โดยที่ทุกๆคน enggan ia akan dia ปฏิเสธมัน จะปฏิเสธว่า คือ คำว่าปฏิเสธ akan dia ปฏิเสธ akan akan dia ก็คือ akan jahil akan ไม่รู้นี่แหละ ความไม่รู้นี้ เป็นคุณสมบัติที่มนุษย์ทุกคนไม่อยากจะให้มีในตัวเอง ความไม่รู้ตัวเองก็ไม่อยากได้เหมือนกัน ทุกคนอยากจะเป็นคนรู้ แต่มันจะรู้ทุกคนไม่ได้เพราะทุกคนไม่ได้เรียน ถ้าทุกคนเรียนทุกคนก็รู้ แต่นี่ทุกคนมันไม่เรียนทุกคนมันก็เลยไม่ได้รู้ทุกคน เข้าใจนะครับ และความรู้ไม่ได้ ไม่ได้ ได้มาไม่ได้ว่าได้ด้วยการหวังจะรู้และก็รู้ไม่ใช่นะได้ด้วยการเรียน เลยคำพูดของมุซอนเนฟนี่คม คม ความไม่รู้ใครๆก็ไม่อยากเอาใครๆก็ปฏิเสธมันใครๆก็รังเกียจมัน อ่า ตัวเราเองก็เหมือนกันอะไรตรงที่เราไม่บางทีเราเจ็บใจตัวเอง <laughs> เหมือนเราซื้อผ้ามันก็เจ็บใจตัวเองแหละ อะไรไม่น่าโบ้เลยกูนี่จะอ่านั่นแหละด่าตัวเองอ่ะไม่น่าโบ้เลย เพราะไม่รู้ถ้าเรารู้ว่าว่าข้างหน้านี่ไม่กี่ก้าวข้างหน้า มีถูกกว่านี้ เรื่องอะไรเราจะไปซื้อ แต่ที่ซื้อเพราะเราไม่รู้เห็นไหม อ่า อืมนั่นแหละที่ เชคอับดุลวะฮับกล่าวว่าวะบิลญะฮลิกุบฮันอันนะกุลละอะฮัดยุนกิรฮู อ่าเพียงพอแล้วแหละความญะฮีนะคือกุบฮัน น่ารังเกียจ น่าประณามนั่นเขาว่ากุบฮันกอแบะ อ่า ซึ่งทุกๆคนนั้นยุนกีรุฮู ปฏิเสธมันคือไม่อยากเอาญะฮีไม่ไม่อยากเอาแต่เมื่อไม่เรียนก็ต้องอยู่แบบญะฮีแหละ เพราะไม่เรียนล่ะ เหมือนถามว่านรกเนี่ยใครบ้างอยากจะเข้านรก ไม่มีใครอยากเข้าหรอก แต่เมื่อคุณบาปมาก คุณก็ถูกโยนลงไปอยู่ดีนั่นแหละคุณไม่อยากเข้านั่นแหละ คุกอ่ะอ่ะคุกคุก ถามว่าใครบ้างอยากจะเข้าคุกไม่มีใครอยากเข้าไม่คุก อ่า แต่เมื่อคุณเป็นโจรฆ่าเจ้าทรัพย์ทำลายทำลายศพเขาจับได้ ถึงคุณไม่อยากเข้าเขาก็จับคุณขังในคุกอยู่ดีนั่นแหละ เข้าใจนะครับ ความรู้ก็เหมือนกัน ต่างคนต่างอยากได้แต่ไม่เรียนและจะได้ยังไง ความไม่รู้ต่างคนต่างปฏิเสธไม่อยากมีแต่เมื่อไม่เรียนก็ต้องอยู่แบบไม่รู้ตลอดไป นี่คือความจริงนะครับ อ่ามันตรงเป๊ะกับที่นบีเราว่า อ่า อิลมูนั้นได้ด้วยการเรียน อ่าบิอันนามัลอินนามัลอิลมุบิตตะอัลลุมีแท้จริงความรู้ได้มาด้วยการเรียน มันตรงกับคำโบราณนะ อ่าคำโบราณก็ว่าเหมือน อันความรู้ถ้าไม่เรียนหรือจะรู้ ไม่มีครูเมื่อไรเล่าเจ้าจะเป็น ไม่ยอมดูเมื่อไรเล่าเจ้าจะเห็น ไม่ความรู้คงลำเค็ญไปอีกนาน นี่คือความจริงนะครับ คำโบราณก็ใช้ได้นะฮะ อ่า ถึงไม่ใช่หะดีษแต่เป็นความจริงมันตรงกับ หะดีษนบีนั่นเอง และตรงกับคำพูดของของ อ่าถ้าพี่น้องเคยเรียนในในมุสลีเนี่ยเป็นคำพูดของนบีดาวุดอะลัยฮิสสลาม ที่ระบุในกิตาบมุสลีว่า อาญิบตุ อาญิบตุ อา อาญิบตุลกอนิอิบิลญะฮลี อ่า เซคอ่า กิตาบเซคดาวุดแต่เอาคำพูดนบีดาวุดใส่เข้าไป แสดงว่าคำพูดนี้ จะต้องสืบทอดมาตั้งแต่ยุครอซูลยุคยุคซอฮาบะห์นู่นแหละ ไต่เต้าลงมา อ่านบีดาวุดกล่าวว่าอาญิบตุลกอนิอิบิลญะฮลี ฉันชงนอย่างแรงอาญิบตุน่าทึ่งคือชงนนะ ชงนมากอัลกอนีกับคนที่เพียงพอได้แล้วอยู่ได้แล้ว แต่อยู่ได้แล้วด้วยอะไรบิลญะฮลี อยู่ได้แล้วด้วยการไม่รู้เรื่องศาสนาเลยนบีดาวุดกล่าวว่าเออฉันประหลาดใจมากเลยฉันชงนมากเลยอยู่ได้ยังไงแบบไม่รู้ศาสนาเลย ถามว่ายุคสมัยเรามีไหมล่ะเยอะทีเดียว คนอื่นจะอยู่ไอ้เรื่องของเขาเราเท่าแต่เตือนเท่าแต่บอก บอกแล้วเตือนแล้วเขาไม่ฟังในเรื่องของเขาแล้วแหละ ตัวเราจะต้องพ้น จากคำว่าอัลญะฮลูอย่างน้อยภาคฟัรดูอีน เราพาพ้น เราเรียนรู้ พ้น และที่สำคัญมะริฟัตเรามีอีมานเราถูกต้อง อ่า อืม อ่ะสวรรค์เหนื่อยแล้วได้แล้วฟาอิดะตุน ini satu faedah. อืมหลายวันแล้วไม่ได้อ่านบุรยะห์พออ่านนี่มัน มันได้อรรถรสยังไงไม่รู้อุโซเนี่ยอ่าน อ่าก็ ขอบคุณทุกแรงกำลังใจนะครับทุกแรงสนับสนุน ดารุลมะริฟัตโปรแกรมของเราก็เดินหน้าต่อและขอพระองค์อัลลอฮ์ ให้ความเข้าใจคนที่ติดตามเรียนกับผมอย่างถ่องแท้ และอัลลอฮ์เปิดอกคนที่ยังไม่อยากจะเรียนให้เรียนเสีย เปิดอกเปิดใจคนที่ยังไม่มีมะริฟัต ให้หันสู่การเรียนรู้เพื่อได้รู้จักอัลลอฮ์ อย่ามโนอัลลอฮ์นะครับเรียนให้มีมะริฟัตนะครับ และขอพระองค์อัลลอฮ์ปกป้องพวกเรา ให้ห่างไกลจากสิ่งไม่ดีและให้พระองค์ เทสกีนะห์ความมั่นคงในหัวใจของเราให้อยู่ในแนวทางที่ถูกต้องตลอดไปเช่นเดียวกันลูกหลานของเราก็เช่นกันนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันเพื่อสังคมที่ดีขึ้นเพื่อความชัดเจนที่ดีขึ้น เพราะสังคมเราไม่ได้อยู่คนเดียว สังคมมันคือการร่วมอยู่ด้วยกันร้อยพ่อพันแม่หลากหลายอาชีพลูกหลานเราลูกหลานเขาต่างก็อยู่ในสังคมแต่เราอยากให้สังคมที่ดีสังคมนั้นจะต้องมีวิชาการมีคุณธรรมต่อจะดีได้ ถ้าไม่มีความรู้ไม่มีวิชาการไม่มีคุณธรรมย่อมดีไม่ได้นี่คือความจริงนะครับฉะนั้น เห็นคนผิด เราตำหนิได้เตือนได้เตือน แต่อย่าเอาอกเอาใจคนผิดเดี๋ยวมันเหลิงสังคมมันแย่ เห็นคนดีเราสนับสนุนเราส่งเสริมอย่าตำหนิเขา เข้าใจนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์วัลลอฮุอาลัม